สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกวลินชนากรอายุ 12 ปี หนูอยู่โครงการเด็กดีสร้างได้ค่ะ ครูที่นี่สอนให้หนูรู้ว่า รักการเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและรักตัวเองค่ะ ปิดเทอมหนูได้มาเข้าร่วมเลี้ยงน้องในบ้านเสือใหญ่ค่ะ แต่ที่นี่น้องๆก็ไม่ค่อยดื้อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาริตากัญญพันธ์ค่ะ หนูชื่อเล่นชื่อว่าน้องเฟิร์น ตอนนี้หนูอายุ 12 ปีย่างเข้า 13 ค่ะ หนูเป็นเด็กในโครงการสร้างเด็กให้เป็นเด็กดีค่ะ คุณครูในมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมสอนให้หนูเป็นเด็กดี รักการเรียน ดูแลตัวเอง และช่วยเหลือเพื่อนๆในชุมชนค่ะ หนูก็ทำตามและหนูขอสัญญานะคะ ว่าหนูจะทำตามหน้าที่ หนูจะไม่ละทิ้งความพยายามนี้ค่ะ ช่วงปิดเทอมนี้หนูได้เข้ามาช่วยเลี้ยงน้องๆ ในบ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจักริดธรรมแก้ว ชื่อเล่นน้องท็อปครับ ผมได้เข้าร่วมโครงการสร้างเด็กให้เป็นเด็กดี ครูที่นี่สอนให้ผมได้รู้ว่า ต้องตั้งใจเรียน ต้องรักตัวเอง ผมขอสัญญาว่า ผมจะช่วยเหลือผู้อื่นและตั้งใจเรียนครับ ช่วงปิดเทอมผมได้มาช่วยเลี้ยงน้องๆ บางวันผมก็ไม่ได้ช่วย เพราะไปซ้อมวาดรูปและซ้อมกีฬาครับ ผมได้เข้าร่วมโครงการประกวดวาดภาพ ชุมชนสดใสใส่ใจสิ่งแวดล้อม ผมได้รางวัลชมเชย และผมก็ได้รางวัลมาเรื่อยๆ มาประกวดวาดภาพเรื่องพุทธยันตี 2,600 ปี ผมก็ได้ชมเชยเช่นเดิม และมาครั้งล่าสุด ผมได้ประกวดวาดภาพ เด็กไทยก้าวไกลสู่อาเซียน ผมได้ดีเด่น ผมได้เงินรางวัล 5,000 บาท ผมนำไปให้แม่ จ่ายค่าเล่าเรียนและใช้จ่ายในครอบครัวครับ และผมได้นักกีฬาดีเด่นของกรุงเทพมหานครครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพี่โจครับ เป็นตัวแทนเยาวชนจากกลุ่มเด็กดีสร้างได้ของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะครับผม โครงการเด็กดีสร้างได้ก็เป็นโครงการหนึ่งของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมที่ดึงเด็กและเยาวชนจากชุมชนต่างๆนะครับ มาทำกิจกรรมร่วมกันครับ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับสังคมครับผม หลังจากที่ผมเข้าโครงการเด็กดีสร้างได้ครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ ชีวิตมีคุณค่ามากขึ้นครับ แทนที่จะไปทำอะไรไม่ดีอย่างคนอื่นเขานะครับ แต่ผมก็ถูกดึงมาทำในสิ่งที่ดีๆครับผม แล้วพอเวลามูลนิธิเขาชวนผมมาทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยผมก็มาตลอดครับมาช่วยตลอด มาทำกิจกรรมกับน้องๆ สนุกไปกับน้องๆครับผม เป็นรุ่นพี่ที่ดีแสดงอะไรดีๆ ให้กับน้องๆดูครับ ให้เป็นตัวอย่างกลับมาครับผม ผมก็หวังอยู่อย่างหนึ่งให้เยาวชนของชาติเนี่ยแหละครับ สร้างชาติให้มันดีขึ้นครับผม จากที่เป็นอยู่ณตอนนี้ ผมก็อยากขอชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ มาเข้าร่วมโครงการเด็กดีสร้างได้นะครับ และจะได้รู้ว่าตัวเองอ่ะมีคุณค่าครับผมไม่ได้ไร้ค่าอย่างที่ตัวเองคิดนะฮะ ก็เหมือนผมคนนึง ก่อนเข้าผมก็คิดมาตลอดนะครับ ว่าตัวเองก็ไม่ได้มีค่าอะไรมากมายนะฮะ ไม่ได้มีค่าเลยในสายตาใครฮะ แต่พอได้เข้าร่วมโครงการนี้ ก็ทำให้รู้ว่าตัวเองอ่ะ มีคุณค่าไม่แพ้กับผู้ใหญ่ ทำอะไรได้เหมือนกับผู้ใหญ่ทุกอย่างครับ มีการคิดความอ่านเหมือนผู้ใหญ่ และไม่พอฮะ และมันสอนให้เรารู้จัก เป็นผู้ให้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ให้ไม่มีที่สิ้นสุด และก็ไม่หวังอะไร เป็นผู้ให้ความสุขกับทุกคนนะครับ อะไรครับ อย่างสุดท้ายเด็กดีต้องสร้างได้ครับผม